คุณมาแล้ว
นี่
ฉันชอบทะเลจังเลยค่ะ มันโรแมนติกมากเลย
อะไรนะ
ฉันบอกว่าโรแมนติกมากค่ะ
แต่ละนาทีที่มันพ้น
คือฉันหมายถึงทะเลตอนนี้คุณดูสิมันโรแมนติกมากเลยเอางี้ไหมคะคุณเทวัฒน์ เรามาแข่งกัน
แข่งอะไรครับ
ก็ถ้าใครวิ่งไปถึงรถคุณก่อนคนนั้นชนะแต่ถ้าใครแพ้คนแพ้จะต้องทำตามคำสั่งของคนชนะคุณโอเคไหมคะ โอเคนะ
เฮ้ยขี้โกงนี่ คุณไม่มีทางชนะผมแน่นอน ผมถึง ก่อน
คุณเทวัฒน์ฉันถึงก่อน
และไม่รู้ ที่จะเข้าใจคำนี้
ถึงแล้วยังไงต่อ อุ๊ยคุณ เป็นไรเปล่า
ฉันแค่รู้สึกว่าโลกหมุนนิดหน่อยค่ะไม่เป็นไร
ไหนดูสิ ดูหน่อย
หายแล้วค่ะ
ก็แหงแหละ คุณเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล ยังไม่แข็งแรงเลย ต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะรู้เปล่า
คุณพูดอย่างกับตัวเองเป็นหมออย่างนั้นแหละ
นี่ผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะเชื่อสิ
เชื่อค่ะว่าแต่คนที่เป็นห่วงฉันเนี่ยก็ดันวิ่งแพ้ คุณก็ต้องทำตามสัญญานะไม่มีข้อแม้
ไม่ผมไม่ได้แพ้ผมชนะ
คุณชนะได้ยังไงฉันชนะคุณสิฉันมาถึงก่อนฉันเอาเล็บเอื้อมถึงก่อนนะ
เมื่อกี้ผมถึงก่อน
ไม่จริงค่ะฉันชนะ
โอ้
คุณแพ้เลยไม่มีข้อแม้ฉันบอกแล้ว
ก็ได้ตามใจคุณผมแพ้ก็ได้
งั้นคนแพ้ก็ต้องทำตามสัญญานะ
ก็ได้ คุณอยากให้ผมทำยังไงอ่ะ
ฉันอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ กลับมาคบกันได้ไหม นี่ ดูทำหน้าเข้าฉันแค่ล้อเล่นน่ะฉัน ก็แค่อยากให้คุณพาไปเดินเล่นแถวนี้เองแล้วก็ กินข้าวชมทะเลกันเฉยๆ ทำได้ไหมล่ะแค่เนี้ย
ได้สิ
ไปค่ะ วันนี้เราลืมเรื่องที่กรุงเทพไว้นะคะ ทิ้งไว้ข้างหลังสักพัก ก็ สมมติว่า เนี่ย คือความทุกข์ของคุณ ส่วนเนี่ยความทุกข์ของฉัน
จะให้ผมเก็บเอาไว้เหรอฮะ
มันเป็นความทุกข์จะเก็บไว้ทำไมล่ะคะ เรามาโยนมันทิ้งลงทะเลไปพร้อมกันเถอะ หนึ่ง
สอง
สอง
หัวใจ ใจของฉันมันรอให้เธอรับไป
เราโยนความทุกข์ทิ้งลงทะเลแล้วค่ะ
เฮ้ยคุณยาย่า
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงคำว่ารักแค่เธอเก็บไว้
มาสิ
และจะไม่คิดมีใครอีกไม่คิดจะมีใครอีก
โปรดให้ความรักจากคนที่แสนธรรมดา คนนี้พาเธอลอยไปแสนไกล ให้สุดขอบฟ้า
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV